สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็สิมาเลี่ยมกรอบทองมือสองใส่พระพุทธชินราชครับผม ที่แรกก็สิเอาแผ่นหลังมาวาดครับผมเพื่อที่จะเปิดบล็อกครับ วาดแล้วก็เอามาเลื่อยครับผม เลื่อยตามเส้นครับผม ตัวนี้สิเฮ็ดบล็อกกดหน้านะครับ เลื่อยขาดแล้วผมก็จะเอาบล็อกนอกมาแต่งก่อน แต่งด้วยตะไบใหญ่ แล้วก็ตามด้วยตะไบน้อย ท้ายสุดก็ใส่กระดาษทรายครับผมลงกระดาษทรายครับ ต่อมาก็สิ มาเลื่อยกินขอบบล็อกในครับผม พอเลื่อยแล้วแล้วก็ ผมจะเอาตะไบใหญ่มาแต่งขอบเพิ่นแบบนี้ครับ แบบนี้ละ ตะไบใหญ่แล้วก็ ลงตะไบน้อยครับผม แล้วก็กระดาษทรายครับเพื่อความเนียน พอแล้วแล้วก็สิเอาบล็อกในมาวาดก่อนครับมาวาดให้ตามบล็อกใส่พลาสติกสามมิลครับ พอแล้วก็จะเอาพระมาวาดต่อครับ อันนี้วาดที่ฐาน แล้วก็ วาดข้างบนหัวนิดนึงครับผมข้างบนหัวนิดนึงแล้วก็เจาะรู แล้วก็เลื่อย ตามเส้นไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้จะเป็นเลื่อยล็อกครับผม เลื่อยล็อกก็ใส่พลาสติกสามมิลครับ วัดออกจากกรอบแล้ว แล้วก็มาแต่งบล็อกล็อกครับ ตะไบใหญ่ตะไบน้อย แล้วก็กระดาษทรายคือเก่าครับ พอเรียบร้อยแล้วก็มาแกะกระดาษออกครับผม ลนไฟให้พลาสติกนิ่มๆ อ่อนๆ แล้วก็ทำการล็อกพระครับ เอาพระมาใส่ แล้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปก็สิกดหน้าแต่ว่าแกะกระดาษบล็อกในออกก่อนครับ อันนี้เสริมหนึ่งเสริมหนึ่งคือเอาพลาสติก ศูนย์จุดแปด มาเสริมอันหนึ่งครับ เพื่อที่ให้ บล็อกสูงขึ้นเพราะว่าฐานพระเพิ่นสูงนะครับ แล้วก็กดหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นข้างหน้าครับ เพราะว่าวัดออกมาจากพระแล้วเพิ่นสูงประมาณนี้ครับ กดแล้วก็เอามาตัดครับผม แล้วก็นี่สิกดหลัง กดหลังนี่ผมบ่ได้เสริมพลาสติก ศูนย์จุดแปด ครับ อ่า โอเคแล้วก็เอาไปตัดครับผม พอตัดแล้วก็แกะคลิปที่ล็อกพระออก แล้วก็เอาหน้าแปะ เทียบเบิ่ง แล้วก็เดินน้ำยาเลยครับ โอเค พอเดินน้ำยาเต็มแล้วก็เอาไฟลนหน้าไล่ไอ้น้ำยานิดนึงครับ แล้วก็น้ำยาแห้งแล้วก็แกะกิ๊บออก แล้วก็ มาเดินน้ำยา ไอ้ข้างหลังครับผม เดินแล้วก็ ผมก็สิเอา มาลนไฟคือเก่าครับ นี่ก็สิออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปก็เอาแผ่นหลังทาบ แล้วก็เอาเหล็กแหลมขีด ขีดให้มันเป็นห้อยครับผม เป็นห้อยแล้วก็ติดกระดาษกาวก่อน แล้วก็เอามาวาดตามห้อยที่เราขีดเมื่อกี้ครับ ต่อไปก็สิเอามาเลื่อยตามเส้นครับ เลื่อยขาดแล้วก็แกะกระดาษกาวออกก่อน เอามาแต่งขอบครับผม แต่งขอบให้มันเข้าเสร็จนะครับ เพราะว่าบางทีเราเลื่อยแล้วมันจะบ่ค่อยเข้าปานใด ปัดฝุ่นออกแหน่จักหน่อย แล้วก็พับต่อเลยครับ เอามาใส่กรอบแล้วก็พับ จริงๆก่อนสิพับนี่ผมก็ตะไบแต่งมาหลายรอบนะครับ กว่าสิเข้ากรอบได้ก็โดนเติบอยู่ พอเอามาเข้าได้แล้วก็เอามาพับแบบนี้นะครับ ไล่พับลงเบิดแล้วก็เอาที่รูดมารูดห้อยพับครับผม นี่ก็สิเสร็จเรียบร้อยเป็นแบบนี้ครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณคนเข้ามารับชมคลิปด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ